ครับก็ผมก็วันนี้จะพามาดู งานที่เพิ่งเขียนเสร็จนะอันนี้งาน เรื่องปฐมเทศนา ของผมเอง ก็ นี่นะฮะ ก็ว่าด้วยเรื่องปฐมเทศนาก็จะเป็นหลังจากพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้แล้ว7 วัน7 สัปดาห์หรือไงนี่แหละฮะก็ ท่านก็ ทรง ออกมาเผยแพร่ธรรมเผยแพร่ศาสนา เผยแพร่ธรรมของพระองค์ ทีนี้ รู้สึกว่าท่านจะไป แสดงธรรมแก่อาจารย์ของท่านทั้งสองตนก่อนก็คือ ชฎิล สององค์ แต่ว่าไม่ทันนะฮะเพราะว่าท่าน เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยไปเผยแผ่ให้กับท่านก็นึกขึ้นได้ว่าจะต้องเผยแผ่ธรรมให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะ ก็ได้ไปแสดงธรรม นี่เรื่องแสดงธรรมเนี่ยก็แสดงธรรมครั้งนั้นก็พูดถึงเรื่อง ธรรมจักร กับอริยสัจสี่ ก็จะเห็นว่ามีธรรมจักรอยู่ด้านบนแล้วก็มีกลมๆ4อันอยู่ในวงกลมอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี พระอยู่รูปหนึ่ง นั่งเหมือนจะเป็นอยู่ในทรงดอกบัวนะครับ แล้วก็มีปัญจวัคคีย์ อีก4นะฮะ เนื้อหาส่วนนี้เนี่ยผมจะอธิบายในเรื่องของภาพก่อน ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีดอกบัวอยู่เยอะพอสมควร <coughs> ดอกบัวที่เห็นเนี่ยคือผมจะใช้แทนด้วยคำ เรื่องสติปัญญาส่วนเปลวไฟด้านบนก็คือเป็นแสงสว่างของธรรมของพระองค์นะ แล้วก็จะเห็นว่า ในธรรมจักรเนี่ย ก็จะมี สายน้ำ สายน้ำเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อได้สดับรับฟังแล้วเนี่ย จะ ชุ่มเย็นเหมือนสายน้ำเหมือนกระแสน้ำ แล้วไหลลงมาเนี่ยจะเห็นว่ากระแสน้ำที่ไหลลงมาเนี่ย จะมี ดอกบัว ดอกบัวก็เปรียบเสมือนปัญญาเมื่อฟังธรรมของพระองค์เนี่ยก็จะได้รับความเย็น ฉ่ำแล้วก็ได้รับสติปัญญานะ ในครั้งนี้เนี่ย พระองค์ ทรงแสดงธรรมแล้ว อัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ก็ได้สำเร็จ อรหันต์ แล้วก็ขอบวช ในส่วนของปัญจวัคคีย์ที่เหลืออีก4เนี่ยรู้สึกจะบวชทีหลังนะฮะครั้งนี้ก็คือบวชให้อัญญาโกณฑัญญะก่อนเป็นเอหิภิกขุก็คือบวชด้วยพระองค์เอง นะครับ นี่นะฮะก็ ในภาพรวมก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นรูปพระพุทธเนี่ยซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีสายน้ำ การเขียนงานชิ้นนี้เนี่ย ไม่มีการเขียนแบบขึ้นมานะเป็นเรื่องของการเขียนสดทีนี้การเขียนสดเนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะการวางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป๊ะเลยแล้วเพราะว่า มันเป็นการที่ว่าใช้วัดเอาเราไม่ได้วัดแบบ ก๊อปปี้เพื่อก๊อปปี้ให้สองฝั่งมันเท่ากันแต่ว่าเป็นลักษณะสองฝั่งเนี่ยคล้ายกัน แต่ว่า มันอาจจะไม่เท่ากันอยู่บ้างนะ มันก็จะเป็นเสน่ห์ของงานเพราะว่ามันเป็นงานเขียนที่เขียนขึ้นมาไม่มีการก๊อปปี้นะ แล้วก็มันในภาพเนี้ยก็จะบรรยายถึง ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันคำว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ทำไม จริงๆแล้วสัญลักษณ์ของทางศาสนาเนี่ยจะพูดถึงอยู่แล้วก็คือสัญลักษณ์ของศาสนาเนี่ยเดิมทีเนี่ยไม่มีรูปพระเจ้านะฮะ ก็จะมี กรงล้อธรรมจักรเนี่ยซึ่งเป็นอริยมรรคทั้ง8เนี่ยนะแล้วก็มีกวาง2อัน กวาง2ตัวไม่กวาง2อัน <laughs> ก็กวาง2ตัวนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นเองเพราะว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ย คำว่ามฤคเนี่ย มีความหมายว่า กวางป่าที่มีกวางนั่นเองอิสิปตนะนี่ก็คือป่าที่เป็นแหล่งรวมของฤาษีก็จะมีว่า จะมีฤาษีอยู่ในป่า นี้ด้วยซึ่งเป็นแหล่งรวมของ ผู้ที่ถือบวชผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมผู้จะมาปลีกวิเวกทีนี้ ป่าแห่งนี้ผมคิดถึงว่า จะเป็นป่าแต่อย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นไม้ผลไม้อะไรด้วยเพราะว่ามันมีสัตว์อยู่เยอะ ก็คือสัตว์ก็คือมีกวางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นป่าที่มีกวางนะ แล้วก็มีฤาษีเนี่ยมันก็ต้องมีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะ ต้นไม้ที่ผมใส่ลงไปเนี่ย ผมก็อยากให้มันมีอะไรที่มันมากสักหน่อยตรงที่ว่าเป็นไม้พืชไม้ผลไม้ดอกอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างจะเราจะรู้จัก ไม่ว่าจะ แกงหินอันนี้ต้นนี้เห็นก็เป็นต้นมะตาด ต้นมะอึก มะอึกนี่มันจะคล้าย มะเขือคืนนะ อันนี้เป็นต้นยี่โถ หลายๆต้นบางทีผมจำชื่อไม่ได้ ลูกชิงหรือมะเดื่อนะ อันนี้ก็จะมี ลายขึ้นมาแล้วก็มาเจอกวาง วิ่งกวางเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ มาเจอพวก ดอกพุตาน เนี่ยฮะไซอินเดีย นะครับมีในโพรงหินมี นกมีอะไรก็ ผมจะพูดถึงส่วนประกอบก่อน นะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็ต้นกระดังงา เนี่ย พวกดอกลำโพงพวกขนุน บานชื่น สนเกาหลี มีกวางมะขาม นะส้มโอ ใกล้สักนิดหนึ่งเพราะว่าใบ จะได้เห็นใบส้มโอ ชมพู่ นะครับลูกพลับตัวนี้ลูกพลับนะฮะ หรือมะลินะ นี่ก็จะเป็นฤาษีแล้วก็อยู่ใต้ไทรอินเดียครับ ในส่วนของ อันนี้ เราจะเห็นธรรมจักรแล้ว ก็จะมาพูดถึงกลมๆที่เห็นเนี่ยกลมๆนี่ก็คือ พูดถึง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคผมจะเริ่มจากอันนี้นะฮะอันนี้คือทุกข์นะครับ ทุกข์ก็ทุกข์ในไหนทุกข์ในสังขาร ทั้งห้าทุกข์ใน เขาเรียกอะไร ขันธ์ห้านะฮะขันธ์ห้าก็จะมี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อทุกข์ก็ต้องหา เหตุแห่งทุกข์อันนี้เหตุแห่งทุกข์ก็จะมีความอยากความไม่อยาก แล้วก็ความโลภนะมั้ง <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าบางทีเขียนไปแล้วเนี่ยบางทีก็จะเลือนนะเพราะว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้แล้วก็ สมุทัย ทางความทุกข์แล้วก็ มรรค นี่ก็คือสำเร็จแล้วมีเกิดปัญญาแล้วพ้นแล้วก็คือ ผมแทนด้วยบัวซึ่งหมายถึงปัญญาที่ปัญญาแล้วก็มีบัวรอบๆเนี่ย8 ดอก8 ดอกที่9ข้างในเนี่ยก็คือดอกประธานเนี่ยก็คือปัญญานะฮะ ก็จะมีลาย ผมแบ่งสีด้วย การใช้โทนสีที่ จะเห็นว่า ในส่วนตรงกลางเนี่ย เนื้อสีจะสว่างที่สุด จนดูเหมือนจะซีดเลยนะเพราะว่าเป็นสีเหลือง อมน้ำตาลนะฮะเป็นเหลืองอมทองนะ มาตัดเพื่อให้มันสว่างกว่าตรงจุดอื่น แล้วก็สลับมา สร้างมิติของธรรมจักรเพื่อเห็นชัดว่าพูดถึงเรื่องธรรมจักรนะแล้วก็ เป็นเขียวเพื่อให้ดูสดชื่น เพื่อจะรับกับ มรรคของ อริยสัจสี่ ในรูปทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ สลับออกมาก็จะเห็นแดงแล้วก็มาดำเพื่อให้เข้าใจว่าพอยิ่งไกลออกจากพระพุทธเจ้าก็ยิ่งมืดมนลงเห็นไหม นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้คือ อัญญาโกณฑัญญะหลังบวชนะครับ แล้วก็ปัญจวัคคีย์ที่เหลืออีก4นะครับสองฝั่ง ครับก็เนื้อหาก็จะประมาณนี้ผมก็จะเล่าแบบคร่าวๆนะจะบอกว่าละเอียดซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าละเอียดคงจะต้องลากเอาธรรมของพระพุทธองค์มาเล่ากันทั้งหมดนะ ครับก็ ผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็งานนี้ก็เป็นงานของผมนะครับช่างกัน พรศิลป์นะฮะ ครับสวัสดีครับทักทายทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สามารถกดไลค์และ กด Subscribe ติดตามได้นะฮะแล้วผมก็จะ ค่อยๆนำภาพและคลิปมานำเสนอเรื่อยๆนะฮะเรื่องราวต่างๆที่ผมเขียนอะไรเงี้ยนะฮะ ครับสวัสดีครับ